หนึ่งคนที่เป็นเบาหวานเช้าที่น้ำตาลเริ่มต้นที่สูงอะแสดงว่ากลางคืนอะนอนไม่หลับแล้วก็เครียด
เออ
มันมีภาวะแบบนั้นทำให้น้ำตาลมันตีขึ้น แล้วก็ตอนเย็นกินอะไรไปบ้าง
อืม
เช้าถ่ายหรือยัง
อืม
น้ำตาลมันขึ้น มันเป็นระบบเชื่อมโยงกันโปถึงได้บอกว่าต้องขับถ่ายให้มันตรงเวลาหรือว่าเอาของเก่าออก
อ่าใช่
พอเราได้กินไฟเบอร์เรากินก่อนซองแรกไฟเบอร์ยังไม่เจอก็น้ำตาลลงค่ะ น้ำตาลลงจากที่บอกอะเนาะสี่ร้อย สองร้อยห้าสิบ ลงมาค่ะ จากสี่ร้อยลงมาเหลืออ่าน่าจะอยู่ร้อยหกสิบที่ได้ตั้งแต่ซองแรกไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อ เดี๋ยวหาว่าเนาะเป็นปาฏิหาริย์หรือเป็นอะไร เดี๋ยวจะเหมือนจะคิดไปเองอะเย็นเจาะอีก เจาะเช้าเย็น ลงมาอีกร้อยสามสิบ
ว้าว
จากร้อยหกสิบลงมาร้อยสามสิบอ่ะอีกวันหนึ่งเหลือร้อยหนึ่ง
เอ้า สามวันเลย เช็คทุกวัน
ก็เลยเวนี่